หาแหนงหน่อไม้ไปแกงค่ะพี่น้อง เข้ามานะคะพี่น้องมาพอแล้วค่ะ หน่อไม้ไฟเด้อพี่น้อง เป็นแหนงเนาะ หน่อไม้ไฟนี่พี่น้อง อันนี้ขึ้นขึ้นสูงหรอกค่ะ เอาบ่ได้เนาะ หน่อยหน่อย งามๆค่ะ พี่น้องงามค่ะค่ะ หยอดบ่อนใหญ่ปานใดดอกค่ะ หัวตะขึ้นเนาะ สิประมาณนี้ ปาดพี่น้อง แหนงหน่อใหม่หม้องนี้นะคะ งามค่ะบ่ ค่ะนี่ก็เป็นแหนงหน่อไม้ที่ว่าไก่ได้ในมื้อนี้นะคะพี่น้อง แหนงขึ้นใหม่ค่ะมีแต่งามงามเลยค่ะ พอดีแกงนะคะขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่น้ำแน่ด้วยค่ะเราพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ